สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเทพนารี แถวจรัญสนิทวงศ์ครับแถวสะพานสังฮีนี่เอง ไปดูครับว่าตอนนี้พี่น้องคนร่วมทางกำลัง ปิดทององค์พระอยู่ข้างใน
สัมภาษณ์เลย
นี่ไง
มหาเจดีย์
นี่ไงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเทพนารี
วัดเทพนารีครับ ตอนนี้อยู่หน้า มหาเจดีย์เทพนารีศรีรัตนโกสินทร์เป็น เจดีย์ข้างในมี พระธาตุ แล้วก็ยังมีอะไรเยอะแยะเลยที่นี่
แต่เดิมนี่ไม่ใช่สีนี้
เดิม
เรา
ก็เป็นสีทองเหมือนกันแต่ว่า
บูรณะอะไรอ๋อ
เขาหลายยุคนะที่เขาบูรณะกันมานะแต่ตอนเรามานี่ก็
ลอกๆหมดแล้ว
ลอกๆหมดแล้วก็หลวงพ่อบอกว่า ถ้าทำได้ก็เอาก็เลยเราขึ้นไปนู่นสุดยอดนู่นน่ะโอ้โหเป็นไง
พี่ขึ้นมาเองเหรอ
ขึ้นไปเองเอ้ยไม่ใช่คน <laughs> ให้ช่างก็ขึ้นไปเราก็นั่งภาวนาให้เขา
<laughs>
ขึ้นไปแล้วก็เขาอย่ามีอันตรายในการทำงานนะเพราะว่าของอย่างนี้เสี่ยงไม่ได้ของโบราณ
ครับ
มันต้องมีสัมมาคารวะพอสมควรต้อง
ที่เป็นที่เคารพบูชาด้วยใช่ไหม
ทำพิธี เป็นที่เคารพบูชากราบไหว้บูชาเขาแล้วเนี่ยมหาเจดีย์ที่คนกรุงเทพยังรู้น้อยนะ วันเนี้ยจริงๆนี่อยู่ตรงนี้เองเนี่ย
สังหีอยู่นี่
สังฮีนี่เองอยู่สังฮีนี่เองครับถ้าใครอยากจะมากราบไหว้แล้วก็โอ้โหได้เลยเนี่ย
ใช่ เข้ามาก็ไม่ยาก
จับไปดูโบสถ์นี่สวยงาม
นี่เราบูรณะเรียบร้อยแล้วหรือว่า
อันนี้นี่โบสถ์เก่าเขาครับ
โบสถ์เก่าครับ
นะฮะโบสถ์เก่าที่หลวงพ่อท่านสร้าง ก็ผมว่าหลายรุ่นมาแล้วนะ
แต่สวยนะสวยสวยสวย
สวยมากเลยแล้วก็หลังเก่าเนี่ยอันนู้นซึ่งเรากำลังจะลงรักปิดทององค์หลวงพ่อข้างใน ให้สวยสดงดงาม ขณะที่ลงเนี่ยชาวบ้านเข้ามาร้องห่มร้องไห้อะไรโอ้โหแบบ
เพราะเดิมแตกร้าวใช่ไหมฮะหลวงพ่อแตกร้าวแบบ
ปลื้มใจมากเลย แตกร้าวหมดเลย แตกร้าวชำรุดทรุดโทรม
แล้วทางวัดก็พยายามจะ
ไม่มีตังค์
หางบมาซ่อม
วัดไม่มีตังค์อ่ะไม่รู้จะทำไง
ก็เลยก็เจอเสี่ยฮีโน่เสี่ยตอนนี้เป็นเสี่ยแล้ว
แล้วก็ เสียไม่ใช่เสียโน่
ไม่ใช่เสี่ยแล้วเป็นเสี่ยแล้วเสี่ยยาง
อ๋อตอนนี้เป็น
จินอะไร
จินยู
จินยูเสี่ยจินยู
เสียจินยูแล้วก็ กำลังจะทำการค้าเหมือนกันนะ
<laughs>
จะได้มีเงินมาทำบุญเนี่ยถ้างั้นจะเอาเงินบุญที่ไหนมาทำบุญนะ
คือนี้เราจะทำธุรกิจหนึ่งอย่างเพื่อหาเงินมาทำบุญครับไม่ได้หาเงินมาเลี้ยงตัวเอง
นี่ทำ
ทำบุญ
<laughs> เป็นบุญเขาคนเราเนี่ยเกิดมาก็ใช้กรรมเสวยบุญเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กรรมก็ใช้ไปแต่เสวยถ้ามีกำลังมีแรงมีเงินก็ทำบุญได้ แล้วก็สบายใจ
แล้วก็ไม่ต้องสนใจใครจะว่าอะไร
ไม่ต้องสนใจใครจะว่าอะไรก็ช่างมันโอ้โหลมลงแรงแรงอะชีวิต <laughs> นะ
เดี๋ยว เราแอบไปดูเขาปิดทองเงียบๆเงียบๆต้องเงียบๆด้วยใช่ไหม
ได้ เข้าไปเลยต้องเงียบๆเลยต้องเงียบๆด้วยเดี๋ยวเข้ามาเลย
ท่านผู้ชมก็ต้องเงียบๆนะครับเสียงดังไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพาเข้ามาเลยครับ
แต่ว่าที่สวยนะ
สวยครับ
สวย
อันนี้มีหลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่ข้างบนนะ นี่ยังไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวมีโอกาสเข้าไป แล้วก็นี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อโต องค์หลวงพ่อโตวัดระฆังโฆสิตารามนะ ซึ่งใกล้ๆนี้เองอะ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาเนี่ยเป็นพระราชวังใช่ไหมสมัยก่อนเขาสร้างวัดรอบ เลยโบราณนะไม่มีตึกไม่มีอะไรเนี่ยเป็นทุ่งนาเนี่ยแหละแล้วก็ สร้างล้อม ไว้แต่เราจะเห็นเนี่ยวัดอนงวัดอะไรเนี่ยล้อมหมดใช่ไหม
ใช่ วิ่งริมคลองนี่เรียงเลย
ใช่ใช่แล้วก็เขาก็บรรจุพวกวัตถุโบราณพวกแบบว่าไม่ให้ข้าศึกเข้ามา แคล้วคลาดอะไรเงี้ย เคยมีคนมาขโมยนะ แล้วก็เอาไปไม่ได้ต้องเอากลับมาคืน
ก็มาคืน
ตายหาเรื่องไอ้พวกนี้หาเรื่องตาย
เด็กเด็กฝั่งธนเก่าครับ
โอ้ เด็กกิเลนพาด
<laughs> เด็กเจริญพัฒน์
เด็กกิเลนพาดนี่เข้ามาเลย นี่อันนี้เป็นโบสถ์เก่าโบราณแต่ก็มีการ บูรณะมาแล้วนะไม่ใช่ไม่มีนะ บูรณะมาแล้วหลายรุ่นด้วยที่ว่า อันนี้เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลย ที่ก็ช่วยกันบูรณะตามเฟก นะ ถ้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยตามเสร็จแล้วก็ ลงเฟกตอนนี้ก็ลงทองละ ใช่ไหม การที่จะขึ้นไปทำนี่ก็ต้องขอพุทธานุญาตนะ ถึงจะขึ้นไปได้นะไม่ใช่อยู่ๆซีซั่วขึ้นไปไม่ได้ เนี่ยส่วนมากคนแก่ๆเขาก็จะทำกัน คนมีอายุหน้าตาไม่ค่อยดีก็จะทำกัน ไปเรื่อยๆพวกหน้าตาดีๆเนี่ย
มันก็จะเรียนอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง นะ พวกหน้าตาไม่ดีเนี่ยเขาก็จะทำ ไปอย่างเงี้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ไม่ใช่ของง่ายนะเนี่ย โอ้โห แล้วใช้ทองเยอะมาก
ใช้ทองคำตีด้วยมือใช่ไหม
ทองเยอะมากใช่
อันนี้คือทองตีมือ
เฟกนี่ก็สำคัญนะเฟกนี่เป็นแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้ลัก แต่ลักในที่มันไม่มีแล้ว ของอันที่ โอ้โห400-500 ปี500-600 ปีหาที่ไหนแล้วตอนนี้มันไม่มีไง เราก็ทำนี่โบสถ์นี้ก็เพิ่งมาใส่สีให้นะ ปกติแล้วแบบ ดำเคลอะไปหมดเลยขี้นกเต็มหมดอ่ะ อันนี้เขาก็มาทำทาสีกันแล้วเดี๋ยวต้องทำอีกที ยังไม่นั่นดิ
ยังไม่เสร็จดี อันนี้คือหลวงพ่อ
อันนี้
ที่เราแล้วเราซ่อมนั่นแหละ
หลวงพ่อทองคำ
ที่เราซ่อมแล้วบูรณะแล้ว
ใช่อันนี้เดี๋ยววันนี้จะตอนบ่ายนี้ก็เดี๋ยวจะลงรัก
เป็นทองพรุ่งนี้
อีกทีไปทองพวกนี้ แล้วก็จะมีพวกข้าราชการทหารตำรวจนักนิสิตนักศึกษาอะไรเขาก็จะร่วมมาร่วมกันเยอะแยะไปหมดอ่ะ
อืม
มาช่วยกันทำพวกศรัทธาในพระพุทธศาสนา ใครไม่ศรัทธาก็นั่งดูไปแล้วกันก็ไม่ต้องพูดอะไรก็นั่งดูเฉยๆ <laughs> นั่งดูก็ทำไปนะ
สวยนะ
สวยครับสวย
แต่ทองชุดนี้สวยมาก
ครับ
ไม่ว่าธรรมดาแล้วมีคุณนายมา ปิดทอง
นี่คุณนายท่านรองผู้ว่าจังหวัด อะไรทางอีสานนะ ที่ใส่แว่นตา แล้วก็ยังมีโอ้โหเยอะ
เขาไม่ทำงานกันเหรอเขาว่างเหรอเนี่ย
พวกนี้ทำบุญเขาจนตั้งเงินทองล้นหมดละ ตอนนี้เอาเงินมาทำบุญละ
เดี๋ยวผมขอไปดูองค์พระที่เราซ่อมหน่อย
ได้
ช่วงพระเกศเป็นช่วงที่ปิดยากที่สุด ปิดยากมากครับ ต้องถมทอง สูงแล้วไม่ถนัดไงในการขึ้นไปเราก็ต้องตั้งนั่งร้านดีๆครับ ต้องถมทองระหว่างร่อง ใช่ใช่จะเป็นหยักเป็นอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาฝีมือในการทำมาก เนี่ยอย่างเงี้ยต้องอืดต้องยืดไปเงี้ย นะจะทำให้ปิดแล้วไม่สวย จะต้อง
ไม่นานครับหลวงพ่อ ทั้งสามองค์ก็จะสวยสดงดงามเปล่งปลั่งไปด้วยทองคำ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านครับ ก็พวกเราก็ ทุกอาทิตย์ครับก็จะตระเวน บูรณะพระหรือว่าวัดที่ ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ไม่มีปัจจัยในการที่จะ ซ่อมแซมครับโดยที่เรา ออกทุนเองวัดไม่ต้องออกเงินสักบาทหนึ่งเราทำด้วยจิตศรัทธาครับสืบทอดพุทธศาสนาต่อไป
สวัสดีแก้ว
ครับเจอกันแล้วไง
เหรอโถนึกว่าวันที่สองแล้วไงโถพ่นเรามาหลายวันไง
แล้วก็กำลังซ่อมเจดีย์ครับเจดีย์ที่ มีรอยแตกร้าวหรือว่าปูนลอกนะครับเพื่อที่จะทาสีให้สวยงามเหมือนเดิมครับ ขึ้นไปอีก เอาขึ้นไป ช้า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 ใจเย็น เป็นงานเสี่ยงมากนะแต่ว่าเราก็ต้อง ค่อยๆขึ้นนะครับแล้วก็ ต้องมีสมาธิในการปีน ก่อนปีนก็ต้องกราบไหว้กราบขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับก่อนจะขึ้นไป